สวัสดีครับ อยู่กับผม UNKNOWN PARTY กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่วงเล่มนี้ดีไหม วันนี้เราจะมาอยู่กับเรื่องดาร์กเอลฟ์คลั่งรักจากต่างโลกกันครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ UNKNOWN PARTY ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ
มาครับผม อันนี้เป็นหนังสือออกใหม่นะครับผมจากค่ายสยามอินเตอร์คอมิก แล้วก็เป็นหมวดโอนะครับผมแสดงว่ามันต้องมีอะไรเด็ดๆแน่นอนเรามาดูเนื้อเรื่องย่อกันก่อนนะครับผมนี่อันนี้เขาเขียนเลยว่า18บวกนะ เรื่องราวความคลั่งรักนิดหน่อยของสาวสวยดาร์กเอลฟ์จากต่างโลกการ์ตูนแนว love comedy ต่างโลกที่หวานชื่นและหนักหน่วง ซึบาระฮินาตะเด็กหนุ่มม.ปลายส่งไปใช้ชีวิตต่างโลกด้วยพลังของพระเจ้าได้พบกับดาร์กเอลฟ์ที่ชื่อมาเรียเบล สหายที่พึ่งพาได้และร่วมมือกันปราบปรามจอมมาร หลังจากที่ทำตามคำขอของพระเจ้าได้สำเร็จก็กลับมายังโลกเดิม หลังจากนั้น1เดือนมารีเบล ที่หลงรักฮินาตะและอยากจะครองคู่ด้วยนั้นก็ได้ตามมาจากต่างโลกเบลที่คลั่งรักนิดหน่อยกับขี้หึงอีกนิดนึงหวังจะโจมตีฮินาตะในหลายๆความหมายเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าความหมายอะไร และได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยพร้อมกันสิ่งใหม่ๆปลุกอารมณ์ให้พลุ้งพล่านนี่มันเด็ดตรงคำว่าปลุกอารมณ์ให้พลุ้งพล่าน ตามธรรมเนียมครับผมปกในไม่มีอะไรนะครับผม เป็นสีธรรมดาเลย ปึ๊บเนื้อเรื่องก็ ย่อก็ประมาณนะครับพอเปิดมา เนื้อเรื่องย่อก็ประมาณนั้นครับผมเปิดมาก็จะเป็น นี่ครับผมฉากพระเอกต่อสู้กับจอมมารบทสุดท้ายแล้วก็ชนะ และก็ได้ถูกส่งตัวกลับโลก ดูจากลายเส้นแล้วไม่ธรรมดาแน่นอน นี่ ปึ๊บ อันนี้พระเอกก็กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วนะ ปึ๊บแล้วอยู่ๆนี่ครับผมนางเอกโผล่มาแบบเปลือยกายหูมาปุ๊บก็ service กันเลยทีเดียว ฟึบฟับฟึบฟับ นางเอก ก็มาด้วยการแบบใช้วงเวทตามมาครับผม สรุปก็มาหาพระเอกจนได้นี่โอ้โห คลั่งรักแบบสุดๆเป็นแบบนี้ใครจะอดใจไหวเอาจริง เป็นเรานี่ไม่เหลือแน่นอนครับผมแต่พระเอกด้วยความเป็นสายกินพืชก็ยังจะก้อมแก้มก้อมแก้มแต่พระเอกก็รักนางเอกนะไม่ได้แบบปฏิเสธนะ ก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วเราก็มาดูกันว่า เขาจะปรับตัวในสังคมนี้ได้ยังไง มันก็จะผ่านโอ้โห service อันนี้โอ้โหเปิดให้ดูโอ้โห โอ้โห โอ้โห ช็อตนี้เด็ดให้ดูนานไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้โดนบ่อยเหลือเกิน นี่ก็จะประมาณนี้ให้ดูไวๆไปแล้วนะใครอยากไปกด stop เอาเองนะ เขาก็จะ service อย่างเงี้ย service บ่อยลายเส้นสวยเอาจริงไม่ต้องอ่านเนื้อเรื่องดูภาพก็ยังเพลิน สำหรับเรื่องนี้นะ เขาก็จะมี service อย่างเงี้ยก็ยังแบบไม่รู้การใช้ชีวิตก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็จะมีแบบ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับนี่คนนี้เป็นมือที่3เอาจริง ถ้าดูจากทรงแล้วน่าจะแอบชอบพระเอกเหมือนกัน เราก็ต้องมาติดตามต่อไปว่าโอ้โหเรื่องราวอันนี้แอบใส่ยานไว้นะแล้วก็ส่องไปเจอจังหวะช็อตเด็ดพอดีเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อ มันก็เป็นการ์ตูนเบาสมองครับไม่เครียดเท่าไหร่ แล้วก็เน้นฉาก service ซะมากกว่า อ่านได้เพลินๆนี่ก็จะมีมาเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็ มาขอเป็นเพื่อนกัน โดยที่ งงมากว่าทำไม เจอหูแบบเอลอย่างนี้ทุกคนไม่ดูไม่ผิดปกติอะไรเลยด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนนะแล้วก็เรื่องใช้เวทมนต์ไอ้นี่ก็ดันชอบการใช้เวทมนต์ก็เลยแบบเนี่ยอยากรู้อยากเห็นก็เลยได้กลายเป็นเพื่อนกัน นี่ แล้วก็จะมีการปรับตัวเขาก็จะเนี่ย service มาเรื่อยๆ แล้วนี่ขาแพงก็มาอ้อมพระเอกครับผม อ้อมแบบใดดูกันโอ้โหพระเอกจุ๊บไล่จุ๊บไปเรื่อยๆ เป็นฉาก service ที่ ต้องมีอะไรมาขวางตลอด เองก็กลับไปทำกันที่บ้านสิวะ นี่ครับผมก็จะมี service หลักโอ้โห service ทุกตอนบอกเลยว่าไม่ผิดหวังสำหรับเรื่องนี้ใครที่อยากไปซื้ออ่านลองไป หาซื้อได้แล้วนะที่ร้านยักษ์ช็อปก็มีนะถ้าอยากอ่านก่อนนะถ้าร้านทั่วไปน่าจะออกหลังงานหนังสือเปล่าไม่แน่ใจนะ ลองไปหาซื้อดูกันนี่แล้วสุดท้ายเพื่อนที่เหลืออีก2คนตามมาทีนี้ จะเป็นยังไงกันแน่ ฉันมาพาเธอกลับแล้ว สรุปจะได้อยู่ต่อหรือจะได้อะไรไปติดตามกันต่อครับผม ส่วนนี้เป็นหน้าแถมโอ้โหมี service แถมตอนท้ายฟืบให้ดูแค่นี้ สรุป เล่มนี้คุ้มค่าควรซื้อครับผม ดาร์กเอลฟ์คลั่งรักจากต่างโลก service ทุกตอนจัดหนักทุกฉากภาพสวยเนื้อเรื่องเบาสมองครับผมไม่คิดมากอ่านสนุกสนุกแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้ชวนให้ติดตามอยู่เรื่อยๆ ลองไปหาซื้อกันครับไม่แพงเล่มนี้ออกมาเล่มหนึ่งใหม่ๆสดๆร้อนๆตอนนี้ถ้าใครซื้ออาจจะได้การ์ดแถมนะเป็นการ์ดแบบเรื่องนี้แหละแต่ว่าเป็นเหมือนหน้าปกใบเล็กๆผมได้มาแต่ว่าไม่ได้เอามาให้ดู ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมแล้วเจอกันใหม่เล่มหน้าน่าจะมีอีกประมาณ 2-3 เรื่องที่รออยู่เดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกันว่าเรื่องต่อไปจะเป็นอะไรวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้กับเล่มหน้าช่วงนี้ก็รุนแรงเหลือเกินบางหน้าที่อยากให้ดูก็เดี๋ยวนี้ก็ให้ดูนานๆไม่ได้แล้วอาจจะให้เห็นแบบเมื่อกี้วับแวบแวบไวๆแล้วกัน มันจะได้รอดพ้นนะครับจะได้ดูกันแบบไม่ต้องมานั่งเซ็นเซอร์กันอีกไปแล้วครับ ดาร์กเอลฟ์คลั่งรักจากต่างโลกแค่ปกก็ชวนซื้อแล้วครับผมการันตีด้วยสยามอินเตอร์คอมิกโอ้ ก็รู้แล้วว่าเสียงนี้เวลาเราอ่านแล้วมีเสียงโอ้แสดงว่ามันเป็นแบบไหนลองไปซื้อกันนะครับผม